รู้สายพันธุ์ขณะนี้คงไม่ต้องรู้ต่อไปก็ได้ครับเพราะปัจจุบันรู้แล้วว่าหนึ่งมีทุกสายพันธุ์แล้วและต่อไปก็คงมีเดลต้า พลัส ที่มีการเปลี่ยนของรหัส สี่ร้อยสิบเจ็ด แบบเบต้าที่หนีภูมิคุ้มกันได้เก่งและก็ตัวนั้นนู้นนี้สองและวัคซีนที่ใช้ขณะนี้จำนวนยังไม่เพียงพอที่จะรุกฉีดหนักให้ได้สองเข็มใน เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสองเดือนแต่อย่างไรก็ต้องทำให้ได้สามขนาดไวรัสบ้านบ้านขณะนี้ห้องผู้ป่วยอาการหนัก ไอ ซี ยู อัดคัดขาดแคลนกันไปทั่วสี่ชนิดยี่ห้อที่ใช้ยังคงสร้างเกราะป้องกันการติดเชื้อและป้องกันอาการได้ไม่ดีนักกับไวรัสใหม่เมื่อเทียบกับสายพันธุ์เก่าแบบบ้านๆที่มีคำว่าป้องกันอาการเท่ากับไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นจนถึงป้องกันไม่ให้ต้องเข้าโรงพยาบาลและจนถึงป้องกันไม่ให้มีอาการหนักวิกฤตจนถึงเสียชีวิต ห้า และเป็นเหตุผลที่ในที่สุดต้องเตรียมเข็มที่สามที่ไม่ใช่ยี่ห้อเดิมที่มีอยู่รบกวนจับให้ครบทุกข้อนะครับอย่าเพิ่งค้อนหมอมีเหตุที่นำมาที่ให้ต้องฉีดเร็วมากที่สุดและเหตุที่ต้องมีวัคซีนอื่นๆซึ่งควรจะมีตั้งแต่ต้นแต่ก็ไม่สายถ้าลุยหาเดี๋ยวนี้